โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเพชร FCX ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์คำถาม Q&A นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจากใจเลย ไม่คิดว่าจะมีคนมาคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เราก็มาตอบคำถามกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดก็กดเลยตอนนี้กดเลย โอเค วันนี้ก็จะมาตอบคำถามแล้ว เย้ คือแบบผมตื่นเต้นไง ไม่เคยตอบคำถาม Q&A นะครับ เคยแต่ไปคอมเมนต์ของคนอื่นนะครับ วันนี้ก็ได้มาตอบเป็นของตัวเองละ ก็เอาเลย เริ่มเลยนะครับ จากคำถามแรกนะครับ ก็คือ Q&A ในอนาคตพี่จะเปิดหน้าไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอายกล้องมากๆเลยนะครับ ก็คงจะไม่ได้เปิดหน้านะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับใน Facebook ผมอาจจะลงหน้าผมก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่กล้าลงหน้าตัวเองครับ โอเค ไปในคำถามต่อไปเลยครับคำถาม Q&A ไอดอลในดวงใจของพี่เป็นใครครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเล่น Free Fire ก็จริงแต่ผมไม่มีไอดอลที่เล่นเกม Free Fire นะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยผม ไม่ได้เริ่มเล่นเกม Free Fire ครับ แล้วก็ 2 ผมไม่ได้ดูการแข่งขัน Free Fire เลยนะครับ สักครั้งหนึ่งเลยนะครับ ไม่มีไอดอลเลย แต่ถ้าไอดอลในการทำคลิปเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 คนนะครับ คือพี่เจมส์สกิททีวีครับ คือผมชอบพี่เขาในการเล่าเรื่อง แล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่ดอยเซอร์ครับ คือทุกคนอาจจะงง เอ้า ดอยเซอร์เป็นยังไง ก็ก่อนที่ผมจะเล่น Free Fire เนี่ย ผมเล่นเกม RoV ก่อนนะครับ เป็นหลักเลย คือผมอยากรู้ว่าการเล่นตัวละครหรือว่าฮีโร่ในแต่ละ หมวดหมู่แต่ละสายเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละเลนเขาควรจะเล่นยังไงตำแหน่งไหนควรจะทำอะไรบ้าง แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบเขาคือความสุภาพครับ ผมว่าผมชอบพี่ดอยที่เขาเป็นคนแบบยังไงอะพูดจาดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผมอยากเป็นแบบเขาอะเพราะว่าผมไม่อยากเป็นคนที่ toxic นะครับ ก็เลยเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเขา เช่นคลิป Q&A เนี่ยผมก็ได้ทำการไปดูพี่เขามาก่อนแล้วนะ ก่อนจะมาตอบทุกคนว่าจะตอบแบบไหนบ้างอะไรยังไงก็โอเค ประมาณนี้นะครับ ไอดอลผมในเกม Free Fire ไม่มีนะคำถามต่อไปแล้วกัน Q&A พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ แล้วก็ตัดคลิปในแอปอะไร ขอตอบอย่างแรกเลยก็คือ การตัดคลิปครับ ผมตัดคลิปในแอป CapCut นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคย ตัดคลิปในแอป KineMaster แล้วก็มันรู้สึกแบบมันมีลายน้ำแล้วอะไรหลาย ๆ อย่าง มันทำให้ผมแบบรู้สึกไม่โอเคกับแอปนั้นนะ คำถามถัดมา Q&A พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ ผมเป็นคนจังหวัดตากนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่นนทบุรีนะ โอเคคำถามถัดมา Q&A หาตี้ยังไงครับ ก็สุ่มครับผมทุกคนดูมาเนี่ยผมสุ่มอย่างเดียวเลยนะ ไม่เคยแบบว่านัดตี้เลยนะ ผมเนี่ยไม่มีตี้ก็เลยเล่นคนเดียวตลอดครับ อาจจะมีเล่นกับพี่น้องบ้าง แต่มันไม่ใช่ตี้อะครับ ก็แบบคนรู้จักอะไรเงี้ย ก็คงไม่นับเป็นตี้มั้งใช่ไหมคำถามถัดมาครับ Q and B พี่ใจเกเรบอตอบก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ผมไม่ใจเกเรนะ ผมนี่ชายแท้ 100%ครับคำถามถัดมา Q&A พี่อายุเท่าไหร่คะ ก็ปีนี้ผม อายุ 21 แล้วนะกำลังจะเข้า 21 นะครับ ในเดือนกรกฎานี้ก็ ไม่แก่เนาะคำถามถัดมาครับ Q&A ปีนี้พี่อยากได้สิ่งไหนเป็นของขวัญเหรอคะ ก็ มันไม่ค่อยมีอะไรที่อยากจะได้ครับ อย่างแรกที่ผมอยากได้ก็คือ ทำคลิปไปเรื่อยๆ ก็มันก็แบบมีคนดูเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นของขวัญให้ผมนะ คนดูเพิ่มขึ้นยอดซับเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ ดีใจละ โอเคคำถามถัดมาครับ Q&A พี่อายุเท่าไหร่หรอครับ 2 พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร 3 พี่เล่นเกมกี่นิ้ว ตอบอะไรดีครับเนี่ย 1 ผมตอบอายุไปแล้วนะ คือผมปีนี้ 21 ก็ตอนนี้ 20 ไง 2 พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร คือผมใช้โทรศัพท์ iPhone 12 นะครับ ไม่รู้ว่า 12 อะไรนะ แต่ 12 เนี่ยแหละ คำถามที่ 3 คือพี่เล่นกี่นิ้วครับ ก็เล่น 3 นิ้วครับ ใช่ไหม 1 2 3 โอ้ ใช่ผมเล่น 3 นิ้วนะครับ เพราะว่าผมเมื่อก่อนช่วงแรก ๆ ที่มาเริ่มเล่น Free Fire เนี่ย ผมเริ่มเล่นสายไฮไลท์เลยนะ เล่นจริงจังอะสายไฮไลท์เลย โอเค 3 นิ้วนะครับ โอเคคำถามถัดมา Q&A พี่มีแฟนยังครับ มีแล้วครับผม ถัดไป มีแฟนแล้วนะ <laughs> คำถามถัดมาครับ Q&A พี่อายุเท่าไหร่ และพี่คิดจะทำ YouTube ไหม หรือมีงานอย่างอื่นที่เป็นงานหลัก ก็ผมมีงานหลักอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกอย่างคือผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ ใช่ อยากทำมากเลยครับ ก็มีงานหลักครับ แต่ก็อยากทำ YouTube ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ มั่นคงหรือว่า จะดีขึ้นไหม ก็อยากให้มันมั่นคงมากๆเลยนะครับ เรื่อง YouTube เนี่ย โอเคคำถามถัดไปเลยครับ Q&A พี่เล่นเกมในคอมหรือโทรศัพท์คะคำตอบคือโทรศัพท์ครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่มีคอมนะครับ ไม่เคยมีคอมเป็นของตัวเองนะครับ โอเคครับคำถามถัดมาก็คือ พี่เติมรวมๆแล้วเท่าไหร่คะ คือต้องบอกเลยนะครับว่าเยอะมากนะครับ แตะหลัก 2-3 หมื่นนะครับ ขึ้นไปอาจจะมากกว่านั้น ก็ อาจจะมากกว่านั้นแล้วก็ไม่น้อยกว่านั้นครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ
คำถามถัดมาคือ พี่เล่นเกม Free Fire มานานยังครับ ก็เริ่มเล่นตั้งแต่เขาแจกตัวละครแอนดูนะครับ พอผมเลิกเล่นยาวเนี่ย ผมก็มาเริ่มเล่นตั้งแต่สิทธิ์ขั้นสูงที่ มีท่าเศร้าอะครับ ตั้งแต่นั้นแล้วก็ยาวมาเลยครับ
คำถามถัดมา อันนี้เป็นน้องผมนะเขามาคอมเมนต์ Q&A พี่มีน้องชื่อจ่อยหรือเปล่าครับ แล้วเฟซน้องจ่อยชื่ออะไรเหรอครับ ขอไม่บอกแล้วกัน <laughs> ชื่อเฟซไม่บอกนะ แต่ว่าน้องจ่อยนี่คือรู้จักกับผมมาเป็นปีกว่าๆแล้วนะ น้องเขาก็มาปั่นเฉยๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณจริงๆครับ ผมไม่คิดว่าจะมีคนมาคอมเมนต์ถามผมเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ส่วนคลิปต่อไป จะเป็นการทำคลิป Free Fire นะ แล้วก็อย่างที่ว่าครับวันจันทร์อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะ ส่วนอีกอย่างคือใครอยากให้ผมมีคอนเทนต์นี้อีกก็คอมเมนต์คำถามไว้ได้เลยนะครับ Q&A EP ที่ 2 อาจจะมีก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละ บ๊ายบาย